สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ คอนเทนต์วันนี้เนี่ยเป็นเชิงกลยุทธ์ แล้วก็เชิงการจัดการนะ โดยเฉพาะผู้ประกอบการแล้วก็ผู้บริหารทุกท่านนะครับ เป็นไม่กี่ทางนะครับที่จะทำให้คุณมีทางรอด เชิงธุรกิจในการแข่งขันที่ค่อนข้างแบบซีเรียส ค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากๆนะครับ ในสงครามการค้านะ ผมพูดเป็นภาพรวมแล้วกันนะครับ เท่าที่ผมเจอเนี่ย มันน่าจะเป็นกลยุทธ์นี้แหละที่ทำให้คุณเนี่ย เรียกได้ว่ามีบ่อน้ำใหม่แล้วกัน นะ ถ้าเป็นเกมก็คือเติมพลังเติมเลือด เติมมานาอะไรเต็มได้นะครับ level up ได้ด้วยนะ สิ่งนั้นนะครับก็คือ นวัตกรรมนะครับ หรือสินค้าใหม่ดีกว่า สินค้าบริการใหม่ กับธุรกิจที่ อาจจะเป็นธุรกิจใหม่นะครับ หรือว่าเสริมธุรกิจเดิม ต้องใช้คำนี้ ธุรกิจใหม่หรือว่าเสริมธุรกิจเดิมนะครับ หมายความว่าคุณเนี่ยจะต้องเป็นผู้นำของนำสิ่งใหม่ๆเนี่ยเข้ามาที่บริษัท คุณจะต้องแบบไปแสวงหานะครับ อันนั้นนะคือหน้าที่ของผู้ประกอบการยุคใหม่นะครับ จะไม่ใช่แบบว่าเหมือนเถ้าแก่เปิดร้าน แล้วก็เป็นโชห่วยอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ รอให้มันทำไปยันเกษียณ ธุรกิจมันเปลี่ยนไปได้ตลอดนะครับ อย่างที่คุณเห็นนะ สภาพเศรษฐกิจหรือว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียล ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ หรือว่าอย่างเงี้ยออนไลน์อ่ะจีนอย่างเงี้ยมันทำให้สมัยก่อนเราก็ขายดีของเราใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้มันยากขึ้นมากเลยนะครับ สิ่งนั้นเนี่ยมันเลยต้องมาจากการหาสิ่งใหม่และเพื่อเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะครับ ในองค์กรของคุณนะ อันดับแรกครับ คุณจะต้องลองเป็นผู้พัฒนาเองนะ อันเนี้ยถ้าบริษัทไหนเป็นในเชิงนวัตกรรม สร้างสิ่งใหม่ๆได้ทำสิ่งใหม่มีนักวิจัยวิทยาศาสตร์ว่างั้นเถอะ ต้องใช้เงินมหาศาล นะ เรียนตรงๆนะครับ บริษัทในประเทศไทยเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ ไม่ได้เก่งในการพัฒนาหรือวิจัยอะไรใหม่ๆ เพราะว่าคนของเรา อ่ะไม่ได้ ขั้นเทพนะครับ เหมือนพวกฝรั่งอเมริกันอะไรอย่างเงี้ยที่คิดสิ่งใหม่ๆได้นะ แต่ว่าก็จะเป็นธุรกิจสำหรับเด็กรุ่นใหม่ได้นะที่ผมว่าได้เปรียบค่อนข้างเยอะครับ อย่างเด็กรุ่นใหม่ที่เก่งด้านไอทีหรือคอมพิวเตอร์ หรือว่าการเขียนซอฟต์แวร์เนี่ยเขียนเกมเนี่ย บอกเลยว่าคุณมีโอกาสที่ดีมาก คุณมีโอกาสที่ดีมากในการ สร้างสิ่งใหม่ ซึ่งข้อดีแบบสุดๆเลยครับ คือคู่แข่งมันน้อย นะ แต่อย่างที่บอกคือพอคู่แข่งน้อยเนี่ยหมายถึงลูกค้ายังไม่เคยใช้มาก่อน ลูกค้าไม่เคยใช้มาก่อน คุณต้องให้ความรู้หรือว่า ผ่านเรื่องความท้าทายตรงนี้ค่อนข้างมากนะครับอันนี้ก็ต้องเรียนตรงๆว่าสร้างสิ่งใหม่มันก็ต้องให้คนมาลองนะครับ แต่ถ้าสิ่งนั้น มันมีประโยชน์จริงๆ มันช่วยคนได้นะครับ ตรงนี้โอเคเลยนะครับ ตลาดจะ ค่อนข้างเปิดกว้างมากนะ แต่ถ้าองค์กรใหญ่เนี่ยมันจะเน้นไปที่อย่างบริษัทยักษ์ใหญ่มากเลย top 50 ประเทศเนี่ย เขาก็จะมีเงินมหาศาลนะครับเลยสามารถสร้างแบบทีม development อย่างเงี้ย innovation ได้ด้วยตัวเองนะ จะเห็นว่าแม้กระทั่งธุรกิจธนาคารเนี่ย อันนี้ผมอยากให้ยกตัวอย่างแบบเห็นภาพใหญ่นะ ธุรกิจธนาคารเนี่ยจะเห็นว่า สีม่วงแล้วกัน สีม่วงสีเขียวเนี่ยเขาจะมีแบบทำนวัตกรรมทำแบบส่งอาหารได้อย่างเงี้ย หรือว่าเป็นซอฟต์แวร์เป็นแพลตฟอร์มอะไรใหม่ๆนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นเลย ว่าเขาอะ จ้างโปรแกรมเมอร์เนี่ยมาทำ เพื่อสร้างสิ่งใหม่ให้กับธุรกิจ ซึ่งเมื่อก่อนแบงก์อะก็แบงก์อะนะแบงก์ก็คือปล่อยกู้ใช่ไหมเก็บดอกเบี้ยเก็บค่าธรรมเนียมเนี่ยมันก็วนๆอยู่แถวเนี้ย แต่เดี๋ยวนี้มีนวัตกรรมใหม่นะครับในการแบบไปทำให้โลกมันดีขึ้นอย่างเงี้ยทำให้ธุรกิจอื่นดีขึ้นแล้วมันก็ขายได้นะครับ อันนี้คือการลงทุนด้านนวัตกรรมนะครับ แต่แน่นอนครับถ้าเราเป็น SME อย่างเงี้ยหรือว่าเราเป็นทายาทธุรกิจที่แบบ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคิดได้ทุกคนเนี่ย มันก็คงรวยกันหมดแล้ว นะก็เรียนตรงๆว่ามันไม่ง่ายด้วยสภาพแวดล้อมหรือปัจจัยต้นทุนเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เลยมาอย่างที่2ดีกว่าอันเนี้ย ผมว่าทำได้ เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับแล้วค่อนข้างที่จะ work นะครับหลายๆธุรกิจก็ทำกัน สิ่งนั้นก็คือเรื่องของการหา partner นั่นเองนะครับ partner เนี่ยหาเรื่องของนวัตกรรม ของ partner ที่เขาเก่งอยู่แล้วครับแล้วก็มาผูกมิตรกันนะครับเซ็นสัญญาทางการค้ากันอย่างถูกต้อง มีการตกลงเรื่องผลประโยชน์อย่างชัดเจนอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ตัวของ เราเนี่ยมีอาวุธเพิ่มขึ้นนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปพัฒนาเอง ซึ่งบอกเลยว่าถ้าใครมาสายเซลล์แบบจัดๆเนี่ยเหมือนผมนะ วิธีเนี้ยถูกจริตที่สุดละ สำหรับผมเองก็ถูกจริตมากๆครับแล้วก็ มันไม่ต้องใช้เงินเยอะ แล้วมันแทบจะลดความเสี่ยงได้ หลายอย่างนะครับ อย่างถ้าเราทำเองอะถ้ามันไม่ work ก็คือเราก็เจ๊งอะแหละ แต่กับ partner เนี่ยมันยังดีอย่างว่าถ้าไปกันไม่รอดจริงๆอะมันยังหาเจ้าใหม่ได้แต่เนื่องจากความยืดหยุ่นตรงนี้แหละมันเลยทำให้ ไปหา partner ได้ก็จริง แต่เราก็ต้องหาให้เจอจนได้แหละว่าใครคือของจริง โอกาสเสียเวลาหรือว่าเวลาเราเอาเข้ามาขายในลูกค้าแล้วประจำเราอยู่แล้วเนี่ย ถ้าของมันไม่ดีจริงอ่ะเราก็เสียเครดิตถูกปะ ซึ่งเรื่องนี้อันตรายมากนะครับ คุณก็จะทราบดีว่าเครดิตเนี่ยสำคัญสุดๆสำหรับคนทำธุรกิจแทบทุกคนเลย ถูกไหม ดังนั้นแล้วเนี่ยคุณควรที่จะนะครับทำในส่วนของการหา partner ที่เชื่อใจได้จริงๆนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า partner ที่เก่งเนี่ย หรือดังแล้วอ่ะเขาก็อาจจะดูคุณเหมือนกันนะเนี่ยก็ต้องยอมรับนะ ดูว่าคุณมีศักยภาพไหมนะครับ หรือว่าเงื่อนไขเนี่ยอาจจะมีผลประโยชน์ที่ไม่ได้เยอะอะไรมาก นะครับ คือเพราะว่าคุณยังไม่ได้เป็น partner ตัวหลัก ให้ลองนึกถึงแบบ พวกแบรนด์ฝรั่งอย่างเงี้ย หรือว่าพวกอะไรก็ได้ดังๆนะยี่ห้อดังๆเนี่ย สังเกตเลยว่ากับ partner เนี่ยเขาจะมีทั่วฟ้าเมืองไทยแหละ หรือมีเยอะเลยนะครับ เขาก็ ต้องดูเขาเรียกดู performance คุณก่อน ว่าคุณขายให้เขาดีไหม คือกับหลักๆกับ partner เนี่ยมันง่ายมาก อยากให้ partner pay เรามากเนี่ย เราต้องหาผลประโยชน์ให้เขาเยอะๆ มันก็win-win นะครับ คือเราขายของเขาได้ดี ขายของเขาได้เยอะมาก เราก็ควรที่จะได้สิทธิ์เหล่านั้น อย่างเช่นแบบ การเป็นสิทธิ์ในเรื่องจัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวอย่างเงี้ยในพื้นที่นั้นนะครับในเขตนั้น หรือว่าในประเทศเลยก็ได้นะ ถ้าเราแบบแน่จริงอย่างเงี้ย หรือว่าการได้สิทธิ์เรื่องของส่วนลด หรือว่าเงิน rebate ก็ rebate เนี่ยเป็นภาษาธุรกิจก็คือเงินคืนนะครับ มันก็เหมือนแบบเราไปโลตัสอะหรือไปเติมใช้บัตรเครดิตไอ้ที่ว่าเครดิต 3%คืนน่ะถ้าคุณรูดซื้อเท่านี้นึกภาพไหมอันนี้มันจะเป็นแบบเรื่องเครดิตเงินคืนนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะบริหารจัดการนะครับ เรื่องของรายได้ได้ดี แล้วก็ได้รายได้ได้มากขึ้นนะครับ แต่อย่างที่บอกครับ ด้วยความว่าเป็น partner เนี่ยมันก็อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงได้นะ ความเสี่ยงมันคือเรื่องพวกนี้แหละ อย่างเช่นจู่ๆเนี่ย partner ก็ขอเปลี่ยนสัญญาหรือว่าขอที่จะ ทำอะไรสักอย่างเนี่ย ซึ่งคุณรู้สึกว่ามันเป็นความไม่เป็นธรรมนะ มันขัดแย้งกันอย่างเงี้ย ปกติมากนะครับ อย่างที่บอกคือถ้าคุณเป็นนักธุรกิจเนี่ย คุณก็ต้องหา partner สำรองไว้ หรือถ้าเริ่มที่จะเขาเรียกว่าปราดเปรื่องสุดๆเนี่ย เขาจะหา partner หรือขอเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวเนาะ อย่างกรณีศึกษาคือแบบ สมมุติว่าคุณดีลกับ partner เจ้าหนึ่งที่แบบเขานำเข้า อะไรเจ๋งๆเนี่ยมาเยอะ แล้วคุณก็ขายของเขาดีมาก เขาอาจจะไปนำเข้ามาจากประเทศจีน คุณก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรผลประโยชน์ชัดเจนนะครับ จนอยู่ดีไม่ได้ดี คุณโดนบังคับเรื่องสัญญา <coughs> อาจจะแบบขอให้แบกตัวเลขมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คุณก็รู้สึกมันไม่แฟร์ละ ผลประโยชน์แม่งกว่าจะได้เยอะก็ต้องทำตามเกมเขาไปหมดเนี่ย อันนี้ต้องดูระวัง partner ที่เริ่มดังแล้วเนี่ยมันจะมีภาพนี้แหละ ปกตินะครับ คุณก็เลยแบบไอ้เหี้ยช่างแม่งละกูไปหาเองเลย มึงนำเข้าจากจีนใช่ไหมกูก็บินไปจีนเลย อันนี้ผู้ประกอบการหลายที่หลายเจ้าเนี่ย ที่เขาเรียกว่า หาปาฏิหาริย์เนี่ยนะครับ มันก็ต้องไปหาเองนะอันเนี้ยผมกำลังจะจัดทริปนะครับ แต่ผมไปคนเดียวนะ ไม่ได้ชวนใครนะ คือไปจีนอย่างเงี้ยผมก็ไปหาพวกซัพพลายเออร์ไปหาอะไรด้วยตัวเองนะครับ เพื่อที่จะนำเข้าของเจ๋งๆมาขายเองแม่งเลย แต่อย่างที่บอกก็คือมันไปเนี่ยมันต้องลงทั้งเวลาแล้วก็ความเสี่ยง มันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยไอ้จีนมันเห็นเราเนี่ย มันเอาเลย มันก็ต้องดูอีกโรงงานมึงเจ๋งจริงเปล่ามึงโม้เปล่านะไอ้เรื่องพวกนี้มันต้องมี connection นะครับค่อนข้างเยอะ หรือว่านะคุณจะต้องแบบไป รับสินค้าเข้ามาขายก่อนเนี่ย อันนี้คืออันตรายมาก เสี่ยงนะ อย่างเช่นเขาบอกว่าเฮ้ยโรงงานเขาผลิตมาเนี่ย ขั้นต่ำคุณต้องซื้อไปก่อน10ตัว ถึงจะเป็น partner เฮ้ยอย่างนี้หนักเลยนะ เช่นถ้าเงินคุณอาจจะไม่มีเยอะขนาดนั้นเนี่ย หรือว่า ต่อให้มีเนี่ยต้องซื้อมาตุนที่โกดังก่อนเนี่ย มันอาจจะขายไม่ได้ก็ได้ นึกออกไหมคือไอ้เนี่ยแหละ คือธุรกิจเนี่ยมันจะมีเรื่องความเสี่ยงแบบนี้ตลอดนะครับ คุณก็จะต้องแบบคอยดูให้ดี คอยสังเกต คอยระวังนะ เพราะว่ามันไม่จีรังเสมอไป มันไม่มีอะไรเป็นของเรานะครับ แต่ว่าแน่นอนครับ นี่คือกลยุทธ์ที่ยังไงเราก็ต้องควรทำ ต้องควรที่จะแบบแสวงหา อะไรอย่างเงี้ย จนกว่าจะเจอคนที่ใช่ จนกว่าจะเจอ partner ที่ ไปกันได้นะครับ เข้ากันได้นะครับ ผลประโยชน์ชัดเจน ผมเชื่อว่ามีอยู่แล้วครับ แต่ว่าคุณต้องลองผิดลองถูก หรือไม่ก็ต้องแบบจากคนรู้จักเนี่ยแหละถ้า connection คุณค่อนข้างแข็งเนี่ย คุณก็จะสามารถมี network ที่กว้างไกลอย่างเงี้ยรู้ว่าคนไหนของจริง หรือว่าคนที่เขาเก่งเขาก็กล้าที่จะแนะนำคุณอย่างเงี้ย เฮ้ย บริษัทนี้มันเก่งนะ อย่างเงี้ย แนะนำคุณเข้าไป มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ อันนี้แหละคือเรื่องของกลยุทธ์ที่จะสามารถทำให้องค์กรคุณรอดได้นะ หาสิ่งใหม่นั่นเองนะครับ ของใหม่บริการใหม่ มันอาจจะฟังดูไกลตัวนะสำหรับแบบเซลล์ที่ฟังอยู่นะครับ สมมุติเราทำเซลล์อะเราไม่ได้รู้หรอก เจ้านายเรา มึงให้กูขายอะไรกูก็ขายอะถ้าเซลล์นะ ของขายดีกูก็ได้ค่าคอมเยอะ แต่อย่างที่บอกคือไอ้ขายดีมันไม่ได้ขายดีตลอด เจ้านายเราเนี่ยต้องทำในส่วนของงานบริหารส่วนเนี้ยในการหา partner ในการหาแบบคู่ค้าใหม่ๆนะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยอ่ะให้คุณลองคิดว่าถ้าคุณเนี่ย อาจจะเป็นระดับ C level แล้วเราได้รับมอบหมายให้ไปหาสิ่งใหม่นะครับ หรือว่าแบบ เรื่องอะไรอ่ะ เรื่องของอันเนี้ย การดำเนินธุรกิจเนี่ยทำให้ได้นะ มันจะทำให้คุณเนี่ย มีเรื่องของ ความ ตรงนี้นะครับ การ หานวัตกรรมเนี่ยเข้ามาเสริมทัพธุรกิจคุณได้นะครับ ก็คร่าวๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องแบบนี้นะในเชิงกลยุทธ์นะ ผมก็มาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าผู้บริหารเนี่ยเขาทำอะไรกันนะครับ ก็พบกับคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล้านได้ไหมพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ